สวัสดีครับ ผมนายวิศรุต เศรษฐ์สิทธิโชค ชั้นม.6/2 เลขที่7 วันนี้จะมาพูดเรื่องศาสนาชินโต ศาสนาชินโตเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณ 117 ปีก่อนพุทธศักราช คำว่าชินโตแม้จะออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่คำเดิมมาจากภาษาจีน คำว่า เชนเต๋า แปลว่าทางแห่งเทพเจ้า เมื่อศาสนาพุทธและศาสนาขงจื๊อแผ่ขยายเข้ามาในประเทศญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นจึงได้เรียกการนับถือเทพเจ้าว่าศาสนาชินโต เพื่อให้เกิดความแตกต่างจากศาสนาพุทธและศาสนาขงจื๊อ ศาสดา ศาสนาชินโตไม่มีศาสดามาตั้งแต่เดิม เพราะเป็นศาสนาที่ต่อมาจากขนบธรรมเนียมบูชาบรรพบุรุษและบูชาเทพเจ้า ในยุคต่อมาเมื่อแบ่งชินโตออกเป็นนิกายต่างๆ ก็จะมีศาสดาของแต่ละนิกาย นิกายแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. ก๊กกะชินโต หมายถึงชินโตที่เป็นของรัฐหรือทางราชการ ซึ่งมีรากฐานอยู่ที่อุดมคติที่ว่า ความเจริญของชาติ ความปลอดภัยของราชสำนักพระจักรพรรดิ และความผาสุกของประชาชนที่พึงได้เป็นพรที่พึงได้รับ 2. เรียวหะชินโต หมายถึงชินโตฝ่ายประชาชน คือกลุ่มกระบวนการทางศาสนาที่อิงอยู่กับศาสนาประจำชาติของญี่ปุ่น แต่แยกเป็นนิกายหรือกลุ่มอิสระ เนื่องจากศาสนิกชนที่มีความรู้ทางศาสนา แต่มีความเห็นไม่ตรงกับหลักการศาสนาเดิม คัมภีร์ คัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของศาสนาชินโตมีสองคัมภีร์ คือ 1. คัมภีร์โกชิกิ คัมภีร์นี้มีรากฐานอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณี กล่าวถึงนิยาย ตำนาน ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสำนักของพระจักรพรรดิ 2. คัมภีร์นิฮอนคิ จัดเป็นวรรณกรรมชั้นสูงประกอบด้วยเนื้อหาของเทพนิกายต่างๆ และข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ เป็นที่เชื่อถือมาแต่โบราณว่าเป็นหนังสือทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้มากที่สุด เป้าหมายสูงสุดของศาสนาชินโตคือ การตายไปแล้วเกิดเป็นเทพเจ้า ด้วยหลักการปฏิบัติคือ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ให้มีความจงรักภักดีต่อเทพเจ้า มีความเชื่อฟังต่อเจตนาของเทพเจ้า และประกอบพิธีกรรมบูชาเทพเจ้า บูชาวิญญาณบรรพบุรุษ ทำความดีให้ได้พร และได้การคุ้มครองจากเทพเจ้า หลักคำสอนที่สำคัญ ศาสนาชินโตสอนให้สักการะเคารพบรรพบุรุษ บูชาปฏิบัติต่อผู้สูงอายุกว่า จงรักภักดีต่อพระจักรพรรดิ ครูและอาจารย์คือเทพบิดร องค์พระจักรพรรดิมีสิทธิทุกอย่างที่บิดามารดามีต่อบุตร วิญญาณเป็นของไม่ตาย การตายเป็นการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวใหม่ชั่วประเดี๋ยวเดียว เมื่อผู้ที่เคารพถูกดูหมิ่นให้แก้แค้นให้ ไม่ควรอยู่ร่วมฟ้ากับบุคคลที่ดูหมิ่นผู้ที่ตนสักการะ เมื่อแก้แค้นไม่ได้ให้ทำฮาราคีรี หรือคว้านท้องเสียดีกว่า ความกล้าหาญและไม่กลัวตายคือเสบียงในสงคราม ส่วนได้ส่วนเสียของพระจักรพรรดิและประเทศชาติ คือส่วนที่ทุกคนต้องรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด